วันนี้ก็จะเป็นทัศนธาตุที่2ก็คือ จุดเนี่ยอันนี้คือชิ้นแรกของเรา ชิ้นแรกนะจุดก็คือการเอาอนูของจุดเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เกิดเป็นภาพขึ้นมาโดยการนำรวมเอาแสงสเปกตรัมต่างๆเนี่ยมารวมกันนะครับมีจุดเด่นจุดรองจุดด้อยทัศนธาตุของจุดอันนี้เป็นเรื่องของจุดอย่างเดียวนะครับ เมื่อจุดรวมตัวกันก็จะเกิดเป็นเส้น นะเป็นทัศนธาตุที่2เกิดเป็นเส้นโดยวันนี้ให้เป็นหัวข้อสัตว์ปีกนะครับ เราจะมีตัวละครที่เป็นตัวเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวกนก แก้ว นกแก้ว หรือสัตว์ปีกอื่นๆอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยที่เอามาเป็น inspire ให้กับเรา นะครับ ก็ อันนี้ก็จะมาเป็นการร่างจุดเด่น นะครับ การร่างจุดเด่นก็คือเราจะวางตำแหน่งจุดเด่นจุดรองจุดด้อยตาม จุดตัด9ช่องหรือ golden ratio ต่างๆถ้าเราลากเส้นมาเนี่ยลากเส้นนี้มาเนี่ย มันก็จะอยู่ตำแหน่งนี้พอดีเลย ก็จะเป็นตำแหน่ง golden ratio พอดี นะ ปาก นี่เหมือน จมูก อันนี้ก็คือดวงตา นี่คือแสง แก้วพันธุ์สายพันธุ์มาคอนะครับ เขาก็จะอยู่ที่ป่าแอมะซอนเป็นหลักไม่ใช่ป่าเมซอนนะคนไทยเราจะเรียกอเมซอนใช่ไหมแต่เรื่องจริงตามหลักเขาเรียกว่าป่าแอมะซอน นะครับ จังหวะของเส้นมันก็จะมีลีลา มีการบิดโค้งอะไรต่างๆ นี่คือปีก ปีกก็จะมีการทับซ้อน กันของเส้น
ไปยายนะ มาเร็ว
จังหวะเส้น จังหวะเส้นก็เป็นขนกลุ่มขน นี่คือจุดเด่นจุดรองให้ดู จุดรองก็คือไอ้ตัวนี้ เดี๋ยวเราทำเองเนาะ ตัวมายังไงเกาะยังไงอยู่มีใบไม้มี อะไรพวกเนี้ย วิธีการใช้ทัศนธาตุเรื่องของเส้นเนี่ย ก็คล้ายๆของจุดนั่นแหละ เราก็จะลากสี นะมันมีหลายสายพันธุ์มี elegant พวกมาคอ military font อะไรพวกเนี้ย เราก็ลองเลือกดูแล้วกัน วิธีการมันมีวิธีการที่แบบเราจะลงพื้นไปก่อนก็ได้ มันได้หลายวิธีนะ อันนี้ก็เป็นสีที่แบบเราจะไล่ คือถ้าเราลงพื้นไปก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวงานมันดูแน่นขึ้น เดี๋ยวครูจะทำแค่ปากอันนี้ให้ดูเป็นจุดเริ่มต้นให้กับ เอิร์ธก่อน
กระดูก นี่คือ ไอ้สีเหลืองเมื่อกี้ลงไปตอนเปียกๆเลยเหรอครับ
ใช่ตอนที่สีมันยังหมาดๆอยู่ เกลี่ยได้ไหมเราก็เกลี่ยไป อันนี้ก็เป็น สีน้ำเงิน แดงอะไรก็ว่าไป ปิดตู เดินไปปิดตู
โทรศัพท์นะครับ
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสีน้ำเงิน อ่ะแล้วมันเป็นเส้นยังไงอาจารย์อ้าวเราก็ สีเราลงไปแล้ว ทีนี้ เราก็จะลากเลย ดูมือให้ดีแล้วกันดูมือดูแขน ลากเส้นตามจังหวะอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นที่แบบมันจะโค้งมาแบบนี้ มันจะรับกันทั้งหมดเลย
ครับ
อาจจะเลยออกไปตรงฟอร์มข้างนอกบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นงานที่ทำให้เกิด movement เกิดความเคลื่อนไหว หรือการสั่นสะเทือนของสีที่เราเรียกว่า vibration art เหมือนกัน แล้วมันมีสามารถมีสีคู่สีตรงข้ามเข้ามาแทรกได้ นิดหน่อย คือถ้าเราไม่ได้ลงพื้นไปก่อนมันก็จะเห็นสีขาว เนี่ยเห็นไหม
ครับ
มันก็ได้นะมันก็ได้อีกวิธีหนึ่ง ลองดู
แล้วอย่างงานจุดนี่ใช้แบบนี้ได้ไหม
งานจุดใช้แบบนี้ได้ไหมก็ได้ เหมือนกัน แหมมีการถามเผื่อ
จะได้ประหยัดเวลาครับ
แต่อย่าให้สีมันเหลวไป เห็นไหมมีสีฟ้าแทรกเข้ามาได้ด้วย ความเป็นงานแบบแนวแบบเส้นเนี่ย ข้อดีของมันคือ งานมันจะแบบปุ๊บวาบปุ๊บวาบ มี movement มีอะไรที่แบบนี้ เส้นจะยาวก็ได้ เส้นจะสั้นก็ได้ ประมาณนี้ นะครับอันดับแรกก็คือร่าง compose ให้มันครบก่อน ว่ามันเป็นยังไง โอเคเนาะมีข้อสงสัยได้ไหม
อืม ยังไม่มีครับ
สีส้มเนี่ยมันไม่ใช่ว่าส้มอย่างเดียวมันก็ต้องมี ส้มเหลืองมีอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ ลองดู แล้วส้มมีฟ้าได้ไหม
ผมว่าได้
มีฟ้ามีอะไรเงี้ยนิดนึงเหมือนกับว่า ต้องมีให้มันเข้าไปสัก 5-10% อย่างเงี้ย สีมันถึงจะดูแบบไม่น่าเบื่อ
แต่จากที่ผมสังเกตรอบงานจุดอาจารย์ให้ผมลงทับตอนมันแห้งแต่พอเป็นงานนี้อาจารย์จะลงตอนหมาดๆเลย
ใช่ใช่ อันนี้คือสิ่งที่ ข้อพิเศษของงานประเภทงานเส้นประเภทเส้นแล้วกันเนาะ
ครับ
ทัศนธาตุเรื่องเส้น แสดงว่าเริ่มมีการสังเกตลักษณะการทำงานการวางแผน หรือว่าใช้ได้ ก็ทำให้สำเร็จแล้วกัน
ครับผม
โอเค เชิญครับ